ส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้งอำเภอฝาง ถ้าหาจริงๆ ก็มีให้กินตลอดทั้งปีนะครับทุกคน วันนี้เติ้ลกลับมาแอ่วตี้บ้านตั๋วเก่าตี้อำเภอฝางครับผม จะปาไปดูส้มสายน้ำผึ้งนอกฤดูครับ วันนี้เติ้ลจะไปทางม่อนปิ่นครับผม สวนสุมิตราเนอะ ไปทางเส้นเดียวกั๋นกับตี้เปิ้นเล่นน้ำมาวเลยครับ แล้วก็บ่น่าเจื้อว่าตี้นี่ไปพดอ่างขางได้ตวย
ม่อนตวยนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่างขางอะ
อ่างขาง เพราะตะกี้มันมีป้ายบอกอยู่ว่าทะลุอ่างขางตวย
ช่องด็อกเติ้ลคงคอนเซปต์ใส่สูทไปทุกที่ครับผม วันนี้ล่าสุดใส่สูทขึ้นสวนส้มละหนึ่ง เส้นทางที่เราจะไปสวนส้มวันนี้บอกเลยว่าเส้นทางสวยมาก เหมือนเราไปอุทยานแบบดอยอย่างนี้เลย เหมือนเราจะไปตั้งแคมป์แบบดอยผ้าห่มปกจะอี้เลยครับผม แบบเส้นทางแบบอั้นเลย เส้นทางที่ไปนี่คือเหมือนตังแม่แตงแม่ริม เหมือนตี้เราจะไปห้วยกุบกับปางช้างปู้นเลยครับ ซึ่งที่อำเภอฝางก็จะเด่นเรื่องส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้งอยู่แล้วนะครับ น้ำต้องถึง อากาศต้องดี ผลผลิตถึงจะได้ปังนะครับ ตอนนี้เติ้ลถึงสวนแล้วครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้มีละอ่อนน้อยติดสอยห้อยตามไปตวยหนึ่งคน ก็เลยฮับบทเป๋นปี้เลี้ยง 1 วันครับ มาดูกันวันนี้ใผจะดูแลใผกันแน่ ความจริงช่วงนี้เป็นช่วงนอกฤดูการทำส้มนะครับ
ทีนี้ส้มนี่เป๋นช่วงไหนเนี่ยปี้ บ่าเดี่ยวนี้
อันนี้เป๋นส้มนอกค่ะ นี่นะอันนี้เก็บได้
ส้มนอก นอกฤดู
เจ้า เปิ้นฮ้องว่าส้มนอกฤดู
นี่นะ
ส่วนมากมันจะเขียวเนาะ มันจะบ่เหลืองแล้วนะ มีเหลืองน้อยเดียวเนี่ย อย่างเงี้ย
อันนี้คือกิ๋นได้ละ
อันนี้สุกละ แกจัดเก็บได้ แต่อันนี้มันเป๋นรุ่นต่อไป รุ่นถัดต่อไป
ช่วงที่ส้มจะอร่อยแล้วก็แบบผลผลิตดีคือพฤศจิกาจนถึงประมาณกุมภา มีนา เมษาประมาณนี้ครับ แต่นอกจากนั้นก็ยังมีส้มนอกฤดูให้รับประทานนะครับ ซึ่งส้มนอกฤดูเนี่ยบางสวนทำ บางสวนก็ไม่ทำนะครับ ที่ไม่ทำเพราะว่ามันทำยาก ดูแลยาก แล้วก็ผลผลิตออกมาเนี่ยคือความฉ่ำเนี่ยมันจะหายไป แล้วส้มสายน้ำผึ้งที่สวนสุมิตาสวนส้มนี่นะครับ เราก็มีการทำส้มนอกฤดูด้วยครับ เอาไว้รองรับลูกค้าที่อยากจะทานส้มแต่ยังไม่อยู่ในช่วงฤดูส้มครับ แต่บอกเลยว่าส้มของเรามีความหวาน มีความอร่อย มีความฉ่ำ แต่ยอมรับว่าความฉ่ำอาจจะลดลงจากช่วงในฤดูทำส้มนิดนึงนะครับ แต่บอกเลยว่าลูกค้าที่สั่งไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถดูที่เพจที่เติ้ลปักหมุดให้ได้เลยนะ
ลูกเขียวส้มนอกฤดูจะมาเหลืองนะฮะ จะแบบสีประมาณเนี้ย
มาเมืองฝางกู้คน เติ้ลมาแอ่วสวนส้มนะครับ เมืองฝางนี่เป๋นเมืองของสวนส้มนะ เฮามาเมืองฝางเมื่อใด เฮาต้องมาแอ่วสวนส้ม แล้วอันนี้เป๋นส้มนอกฤดูแม่นก่อปี้เจนนี่นะ
แม่นละค่ะ
เนาะ โอ้ย แต่แบบ สีจะอี้นี่กิ๋นได้แล้วนะกู้คนเนาะ
กิ๋น
เออ สีจะอี้นี่คือกิ๋นได้แล้ว ตัดชำได้แล้ว อันนี้เฮามากับคนงาน คนงานในสวนนะครับ <laughs> อ่ะ เอาสักลูก เอาสักลูกแล้วก็ตัดเสร็จปุ๊บแล้วก็แงะให้ผ่อเลย เอาแกน
ใครที่มองหาส้มจะเอาไปทาน จะเอาไปฝากนะครับผม ฝากที่เพจสวนส้มสุมิตราด้วยนะครับ
อ่ะ ปี้ก็จัดหื้อได้หมดนะเนาะ อย่างใดเฮาก็มีสวนไง เปิ้นจัดมาเต๊อะ เปิ้นสั่งมาเต๊อะ เฮาตึงส่งหื้อได้ มันตึงส่งได้แต๊ไอ้กะ
ซึ่งนอกจากทางสวนจะขายส้มทางออนไลน์แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้สวนเราก็ทำเป็นส้มที่จะเอาไปขึ้นห้างด้วยเหมือนกันครับ แล้ววันที่เราไปถ่ายก็มีคิวออเดอร์พอดีนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสเข้าไปถ่ายในช่วงระหว่างที่พี่เขากำลังแพ็คนะครับ แล้วคือแบบแพ็คมือแมนนวลแบบอี้กันเลยทั้งวัน ปี้เขาบอกว่าถ้าแพ็คเครื่องเนี่ยนะน้องมันจ๋ำแน่นอน ทุกอย่างก็เลยต้องใช้แรงมือคนครับผม เพราะว่ามันจะได้คัดลดความเสียหายให้มากที่สุด ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากจะได้ส้มแบบคัดเกรดแบบอี้เลยนะครับผม ตั๊กไปหาเปิ้นบอกเลยว่าอยากได้คัดเกรดแบบตี้หันในคลิปน้องเติ้ลอี้เลย
มาก เพราะว่าอันนี้เป๋นเบอร์ 7 นะครับ อันนี้คือเกรดส่งห้างนะครับ แต่ใผตี้แบบซื้อกับเพจนี่นะ ก็สามารถตี้จะได้เป๋นเบอร์นี้เหมือนกั๋น อันนี้ก็เป๋นนอกฤดูนะครับเนี่ย
ถ้าจะส้มสายน้ำผึ้ง ส้มเขียวหวานต้องอำเภอฝางเท่านั้นเรื่องแบบนี้ แล้วถ้าจะหาส้มเขียวหวานแบบนอกฤดูก็หายากยิ่ง แนะนำสวนส้มสุมิตราเลยครับผม จิ้มเพจเข้าไปสอบถามพูดคุยกับเจ้าของสวนได้เลยครับ ถ้าได้สั่งกับสวนปี้เปิ้นแล้วอาจจะเป็นลูกค้าติดสั่งกับเปิ้นทุกปี๋เลยก็ได้